สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาซิดเบ็ดกินข้าวป่าอีกแล้วพี่น้อง ซิดเบ็ดหรือทกเบ็ดนั่นล่ะพี่น้อง ทกเบ็ดบ่ ทกเบ็ดกินข้าวป่าพี่น้อง มากันสี่คน เที่ยงแล้วพี่น้อง เที่ยงจนบ่ายแล้วล่ะ มันสิไปต้มปลากินแล้วพี่น้องบัดนี้ นั่งทกเบ็ดนำหลืบหินนี่ล่ะพี่น้อง สถานที่หม่องทกเบ็ด ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง กำลังคั่วปลาพี่น้อง คั่วปลาไปต้ม ปลาขาว ปลาอีไทย
มันจะมามันเลย
มันแฮงบ่ ปลาก็มันๆ พี่น้อง
นี่พี่น้อง ปลาซื่อๆ บ่ได้หลายดอก
บ่หมานดอกพี่น้อง
พอได้กินต้มอยู่
พอได้ต้มอยู่ดอกพี่น้อง ปลาทกเบ็ด เดี๋ยวนี้ก็บ่ายแล้วล่ะพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวอยู่
บ่มีขี้
บ่มีขี้แล้ว ปลายาม
มันมีขี้เด้ มัน
ปลายามนี้มันมันดี มันคือเอามาต้มหน่อยโตแท้ อิ่มบ่ สี่คน
พูดหนังเนาะ
กินข้าวป่านี่ก็แซ่บขนาดได้พี่น้อง ก็มันสิแซ่บกับบ่ายพอแห้งแล้วล่ะ บ่ทันได้กินอยู่
ปลานำกันเด้อ
มาเด้อพี่น้อง กินต้มปลานำกันเพิ่นว่า
<laughs> ซุปเปอร์แซ่บแท้เดี๋ยวสิ <laughs> เออ ต้มปลา
ให้พี่น้องเบิ่งก้อนหิน พี่น้อง ประมาณนี้แล้วพี่น้อง
มีแต่พะลานหินนี่แหละ
มีแต่พะลานหินนี่แหละพี่น้อง
เออ มาเด้อ มาเด้อ
กินข้าวกับต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เทิงภูเทิงเขาพี้ละพี่น้อง
ก็แซ่บเนาะ
แม่น
ปวดสิว่าไปหรือบ่ปวด ปวดบ่ ปวดบ่มี มีแต่พริกผง ไปเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มปลาพี่น้อง
กับปลา นี่ปลานี่ อีไทยนี่
แซ่บคัก
เนี่ย
คือใส่น้ำหน่อย
เดี๋ยวใส่อีกอยู่
บ่ <laughs> ยันบ่ได้สดนะ ก็เลยว่า
เออ เอาใส่อีกเดี๋ยว ตัวสำรองซื่อๆ บ่สิอยากนำเด้อพี่น้อง
ต้มแซ่บๆ เด้อ
เดี๋ยวสิปรุง กำลังปรุงพี่น้อง กำลังสิปรุง ใจเย็นๆ สดแท้ต้มปลามื้อนี้นะ
ผงชูรสห่อใหญ่คัก เกลือบ่ ว่าแต่ผงชูรส
ใส่เกลือ
ใส่หลายแซ่บหลายเด้
โอ้ มันเห็นปลา
ปลายามนี้มันคัก
จะได้สูตรใส่เนาะ ห่อเกลือ ห่อเกลือเลย หอมอยู่เว้ย
ปลาต้มปลาให้มันเดือดก่อน จั่งเอาหอมมาใส่
เออ ต้มปลาเลยพี่น้องนี่โว้ย หิวข้าวแล้วล่ะ
บ่ายพอแฮงแล้ว มันสิหิวสัว
หิวแล้ว หิวแล้ว กินข้าวปลา กินข้าวปลา กำลังต้มปลานี่
มาหาปลากินอยู่ป่าพี้ล่ะพี่น้อง
เด้อ มากินเด้อ นำกันเด้อ มันก็แค่เคยบ่ ให้ก่อนหินนำนี่
ก้อนขี้หินกับก้อนงามๆ เบิ่งลายปานหยังบ่รู้เนาะ ก้อนหินหน้าลายให้ก็ซักไว้ เฮ็ดไว้ หม้อก็เดือดแล้วพี่น้อง
นี่หม้อเดือดแล้ว นี่คือเป็นสีดำนี่ นี่จุปลาสิล่ะพี่น้อง
กินอยู่ป่านี่แซ่บคัก ไฟคือลุกคักแท้เนาะบาด
เอ้ย โอ้ย ผมไปหน่อยเนาะ
แล้วจึงเดือด ไฟบ่ลุกบ่ถือ
เออ มันเดือด
ปาด เดือดคัก
ไฟลุก
<laughs> ใกล้สิพอ ใกล้สิพอปลงแล้วพี่น้อง ไฟลุกคัก
ใส่หอมแล้วพี่น้อง ใส่หอมแล้ว บายไฟเลยพี่น้อง
โอ้ย
บายไฟเลยพี่น้อง บายไฟเลย
นี่มันเก่งคักเนาะ บายไฟเลยเพิ่นว่า เอาคน คน คน
เดี๋ยว
คนแล้วก็แล่น <laughs> อย่าแล่นเด้อล่ะ ให้คน ให้คนหม้อได้ บ่ได้ให้ว่าคนหยังใด
คนบ่ได้แล้วพี่น้อง เอาไม้คนออกนี่ คนบ่ได้
มันฮ้อนแฮง เอาคน คน
เออ เอ้ย หอมกรุ่มเลยบัดนี้
ตาแสบเนาะ
ตาแสบ ตาแสบ มาเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากโซเต้นมาโลด ซิมก่อนพี่น้อง ติดจางสิล่ะโทษ
ใส่เกลือเข้าไป
เดี๋ยว
ตักน้ำปลากันเด้อพี่น้อง
มาใช้
กระเด็นใส่ตาได้
เราเขา
กระเด็นใส่ตาได้
ตัวหัวปลา
นี่ต้มปลา
ปลาขาว ปลาซิวอ่าว ปลาอีไทยพี่น้อง
เอาปลาอีไทยขึ้นมาตัวนี้ดีกว่า
ขาวอีไทย
เออ เออ นี่ เออ
นี่
มา มาพี่น้องมา
เอาใส่ถ้วย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ใส่
ใส่น้ำบ่ได้ละ
บ่เห็นใส่บ่เห็น
ปลา ปลาไก่อยู่ในถ้วย
ดีเนาะ
ดีบ่ นั่นสิล่ะ ต้มน้ำนี่
แซ่บบ่ ซิมแล้วบ่
ใส่น้ำหน่อยเลย
นี่ นั่นสิล่ะ
โอ้ย มันฮ้อน
โบกสิล่ะ
เย็นบ่ได้เลย
เอา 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 กิน กิน กิน
มาซิมเด้อพี่น้อง ซิมเด้อนี่เด้อ โอ้ย มันแซ่บหลายเด้อ ปลาไทย
นี่ แนวกินก็มี
มา
ต้มปลาพี่น้อง หอยแจว
มากินหมูก็มี หมูอุดก็มี หมูป่าก็มี
หมูป่าก็อยู่ หลุดอยู่ไสบุ
นี่ล่ะ นี่มันอยู่ในห่อนี่ล่ะ หมูป่าก็ได้
ปาด มันบ่มานำทอดหมูนี่บ่
บ่ฮู้ละ
บวงตัวโดดนี่ เอา
จำแน่
จำแจ่วก็จำเด้อนี่พี่น้องเด้อ
จำแน่
แจ่วก็มี
บวงมีแล้ว บวงมี กินให้เพิ่นแน่หมูนี่
ทอดหมูก็มี
ว่าแล้วไปกินหมู
มากินข้าวปลามันแซ่บคักพี่น้อง
เอาไม่คือบ่เก็บ
โอ้ย ผักเม็กอยู่พุ่นเนาะ บ่ได้เก็บเอา ถ้าแต่สิ
ย่างผ่านมานั่น ผักเม็กหลายอยู่
ยำ บ่มีข้าวยำเพิ่นเรียนบ่เก็บ
ข้อยว่าจะเก็บเอาอยู่ ข้อยค่าสิเบ็ด
บ่กินบ่ได้ เฮ็ดหยัง
พอปลา
เรามีเงินยังบ่เก็บใหม่
พอปลา
บ่มีเขียวยำ ยำบ่แดก
ทุกๆ วันนะ
มาตำ
บ่หมานดอกพี่น้อง กลับบ้านแล้วพี่น้อง
กลับบ้านก่อนบัดนี้
บรรยากาศของป่าก็ประมาณนี้ละพี่น้อง ทั้งเขาทั้ง อันนี้ก็ 4 โมง 5 โมงแล้วพี่น้อง บรรยากาศ
โทรมาถามว่าเห็นหลาย กินข้าวแซ่บอยู่เนาะ เพิ่นว่า ไปกินบ่แซ่บบ่มีแรงเลย ยาไปกินข้าวแซ่บ
ย่างไวๆ ก็บ่ฮอดรถจักเทื่อพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่รถพุ้นละพี่น้อง อีกเทื่อหนึ่งบัดนี้ ปลาก็ได้ประมาณนี้ละพี่น้อง มาฮอดรถล่ะ บัดก็สิกลับบ้านละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ที่ติดตามมาตลอด ขอบคุณหลายๆ จ้า มาก็มาจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย จบคลิปส่ำนี้ล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย